ที่สุด กระหน่ำนมสดไปอีกหน่อยนึง เวลาไปซื้อเขาเขาใส่แบบเนี้ยปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ของเรามันต้องแบบยืดยาวเลยอ่ะ <laughs> นมสดมันจะมัน แต่ถ้านมสดจะให้อร่อยนะ ต้องยี่ห้อ คาร์เนชั่นอ่ะ จะอร่อย อร่อยค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามา ยกดื่มเลยค่ะเนี่ย ความสุขที่เราดื่มได้เนี่ย อร่อยมากเลยทั้งหวานทั้งมันทั้งเปรี้ยว มีน้ำเขียว น้ำสับปะรด <laughs> น้ำแดงหมดไปแล้ว อร่อยมากเลยนะคะ อร่อย <laughs> เย็นด้วย พัดลมไอเย็น เย็นมากเลยนะคะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเนี่ย เปลี่ยนสีให้นะคะ สีชมพูเห็นไหมคะ <laughs> เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว เย็นมากเลย เป็น เป็นพัดลมไอเย็น ข้างบน ข้างบนนี่ใส่น้ำนะคะ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่ามันคุ้มอ่ะ คือถ้าเรามานั่งข้างนอกเนี่ย เราใช้ตัวเล็กๆตัวเดียวอ่ะ ถามว่าเย็นมันก็เย็นพอดีเราเลยอ่ะ มีไอน้ำออกมาด้วยนะคะ เนี่ย <laughs> เมื่อก่อนนั่งตรงนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวนี้โอเคแล้ว พอได้ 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 เนี่ยค่ะ เนี่ยพัดลมไอเย็นเนี่ยค่ะ ตัวเล็กๆ ใส่น้ำเนี่ย เห็น เห็นน้ำไหมคะ <laughs> ใส่น้ำ ใส่ ใส่น้ำแข็งเหลือจากที่ปั่นน่ะ เย็นมากเลยนะคะ น้ำแข็งอ่ะ เนี่ยค่ะ เย็นเย็น <laughs> คุยเนาะ <laughs> เห็นนกน้องบอกว่าไม้ พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าฟ้า ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนนะคะ เอาสีฟ้ามั่ง พี่เอ้ยไม่รักน้องมัน สัญญา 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 วันนี้อากาศแบบยังไงไม่รู้เนี่ย ฟ้าครึ้มฝนน่ะ ราตรีนี้มืดไม่เห็นเป็นสมส่อง รามีผ่อง ม ฟ้าลมมองไม่เหมือนไพ่ลม ฟ้าดำมิดมืดเหมือนม่านคุม หักเหลี่ยมทุก รุ่งรันจวน อำพรสถานดังคลื่น พาใจสถานคลื่น อกช้ำคร่ำครืญปั่นป่วน ฟ้าร่ำไห้หัวใจร่วงหวน เปรียบหัวใจเรื่องส่วน ก็ควรรักควรคมใจ เมื่อยามฝนตกหัวอกยิ่งคลุ้มครั่ง ดุจดังฉันรังน้ำตาไหล นี่เจ้าฟ้ายังร้องไห้หรือตัวข้านี้จะทนได้ ใจมัน ชื่นอารมณ์ ฟ้าแลบดูแวบวับ แต่ปากต้องรับตา เหมือนดังฟ้า ร้าวราน ตัวพี่ร้าวราชานาน ด้วยความรักทรมาน ยิ่งครมครั่ง